ครับ
ศูนย์การเรียนรู้ปลาสลิด อุ้ยต่างนี้เลยเหรอ สุดยอด
โอ้ยไซส์อันนี้ใหญ่กว่านิดนึงครับ
สุดยอด
ใหญ่กว่าเยอะนะคะ
200กับ240เอาเลยดี
นี่อันนี้คุณเป็นนายกศูนย์การเรียนรู้ปลาสลิดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ฮะ ได้ใช้ไหมพี่สูตรนี้ ไม่เห็นมีเหมือนไม่มีใครอยู่หลังคาพังหมดแล้ว
ใช้ไหมล่ะไอ้เหี้ยหลังคาพังไปแล้ว
นั้นเอาอันนี้โลหนึ่งกี่ตัวครับ
7 ตัวค่ะ
7 ตัวโล เอาโลหนึ่งก่อนครับ
เลือกไงอ่ะอย่างงี้เหมือนกันหมดนะ
ไม่ผมดูตัวใหญ่มัน
อ้วน
ก็อ้วนหน่อย
อ๋อเออใช่ใช่บางกว่าแล้วอีกปลาหนึ่งที่ผมโคตรชอบคืออันนี้ผมชอบแบบ
ใช่ อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุก
รับเลยไหมคะ
ใช่
ขายไงโล 150
โลละ 150
เอาไปไหมโลเอาโลนึงครับโลนึงครับ
เอา
ค่ะ
อันนั้นคือตากไว้ของร้านเหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งตากเมื่อกี้ค่ะ
เพิ่งตากเมื่อกี้กินได้นะกินได้
อันนี้คือเพิ่งตากเลยเหรอ
ได้นะคะ
หัวไปทำอะไรไป
ค่ะ
หัวทิ้งไหม
เขามีคนเอารถมารับอ่ะ
หรอ
รับไป
ไม่รู้เขาไปทำอะไร
ทำอาหารสัตว์มั้ง
นะ
อ๋อทำอาหารสัตว์
ไปหมักอะไรพวกนั้นปั่น
บางที่เขาจะสกัดเป็นน้ำมันปลาสลิดอะไร
อ๋อน้ำมันปลาสลิด
สกัดเป็นน้ำมันปลาสลิด
จิ้งเหลนยังสกัดเป็นน้ำมันได้เลยทำไมปลาสลิดจะทำไม่ได้
เจ้าเอามาทาเข่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจำได้ว่าเราเคยมาตามหาหัวปลาสลิดนะ
จำได้
แต่นานมากแล้วนะ
จำได้จำได้ โอ้ยปลาสลิด
จริงๆเหมือนตรงนี้เขามีบ่ออยู่ด้านในข้างหลังนู้น
เอาเหรอ
มัน
มีเป็นบ่อเลยใช่ไหม
ตรงโซนนี้เป็นบ่อปลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
390 บาท
อันนี้คือปลาสลิดบางบ่อแท้เลยใช่ไหมคุณ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ทุกบ่ออะไรบางบ่ออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ บางบ่อก็ไม่ใช่ปลาบางบ่อเป็นจิ้งเหลนอะไรไม่มีนะ
390 ไม่ใช่ โอ้โหสกัดน้ำมันอีกแล้ว ถุงซิปล็อกอะไรอย่างดีกันกลิ่นออกมาด้วย
เฮ้ยเออว่ะ
เมื่อก่อนเราซื้อไม่ใช่อย่างนี้นะ
เมื่อก่อนเป็นใส่ห่อไอ้เนี่ย
ถุงห่อกระดาษ
ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์
แล้วก็ใส่ถุงอีกที
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นใส่ถุงพลาสติกเลยดื้อๆเลย
รับทอนค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดแล้ว
กลิ่นไม่ออกเลยกลิ่นไม่ออก
วันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะไปทำ
มาเดี๋ยวใส่ฮะ
กับข้าวนะครับผม
ใช่
นี่
กลับมาของด่านหน่อย วันนี้
โอ้โห เฮ้ยทำดีหมดแล้วว่ะเนอะ
แล้วห่อกระดาษไว้ข้างใน น้ำมันก็ไม่ไหลออกมาเอาเปรี้ยวอ่ะ
สุดยอดผมเคยกินไอ้นี่ไข่ปลาสลิด
เขาว่าขี้แตกจริงปะ
โอ้โห ขี้แตกไม่เท่าไหร่
มันไม่ใช่แบบนั้นล่ะมันเป็นเหมือนกับมัน
ใช่มัน
แต่ มันไม่เหมือนไอ้ที่ว่าเราถ่ายออกมาอะไร
ไม่ใช่
ใช่มันจะเป็นแค่มันติด
ไม่ใช่
ผมมาชอบกินไข่ปลาสลิดกินไปแล้วคือแบบว่า มันจะมีน้ำมันในตัวเองเว้ยไอ้ไข่ปลาเอาง่ายๆคือแค่คุณไออะคือขี้หลุดออกมาเลยอะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละ
ผมเข้าใจว่าอย่างนี้เว้ยไข่ปลาสลิดไม่ได้ทำให้คุณขี้แตกแต่ว่าทำให้คุณขี้ง่ายขึ้น
ขี้เหลว
ไม่ใช่ขี้ไม่เกี่ยวกับขี้เหลวหรือขี้นั่นเลยเว้ยแต่ว่าน้ำมันปลาสลิดอะมันทำให้ภายในรูตูดคุณอะมีน้ำมัน
โอ้เดี๋ยวไปทำคลิปอาหารด้วย
และทำให้มัน
<laughs> เกินยันรู้ตูดซะแล้ว
<laughs> วันนี้ทำอะไรกินมีอะไร
ไม่ผมมีกุ้งม้าลายตัวเท่าฝ่ามือ
ตัวละฝ่ามือ
แต่ยังไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน พ่อเก็บไว้ให้
แต่ว่าเมียนี่ละเดี๋ยวเรากลับไปทำอาหารกินกันหน่อยไป
ได้ แม่มาดี ได้
แขนยาวเบื้อย
ครับ
แม่สวัสดีครับ
ครับผม
ฮะ
บอกแม่ทอดให้หน่อยไม่ได้ซื้อมาฝากนะแม่บอกซื้อฝากมาอยู่ที่ตลาดบ้านกูเนี่ย
อ๋อไม่ได้ซื้อมาฝากครับ
อุ้ยตัวไม่ค่อย พอได้อยู่นะ
หูย ไม่ใช่พอได้นะไอ้เหี้ยเบลเลอร์เลยเนี่ย
ตัวเล็ก
อุ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ
สบาย
ปลาแปด
นี่ถ้าอยู่ในร้านอาหารเนี่ยเอาอีกแล้วถ้าชอบเทียบกับร้านอาหารเนี่ยเพราะว่าเราได้กินฟรีกันเลยต้องเทียบหน่อย ถ้าอยู่ร้านอาหารเนี่ยคุณว่าตัวเท่าไหร่วะ
ผมว่าถ้าหม้อนี้มี1,500นะถ้าต้มยำเนี่ยเขาชั่งตามน้ำหนักไง
เกินไหม
อุ้ย ก็ว่าเกินว่ะ
เกินแหละไอ้เหี้ยถ้าแม่งตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
หยิบมาเนี่ยบานไปหมดเลย
อย่างนี้เอาไปทำอะไร
ต้มยำไหมต้มยำสักหนึ่งเมนูเหมือนร้านอาหารดิ เฮีย โอ้ยเต็มบ้านแล้ว
หกหมดแล้ว หกเต็มบ้านหมดแล้วเอฟ
เราเอากุ้งไปจี่ปุ๊บแล้วทำซอสกะเพราราดไหม
โอ้ยก็อยู่บ้านมึงจะแดกฟิวชั่นทำเหี้ยอะไรก็แดกของบ้านดิ
แม่ทำอะไรกินดี
แม่ทำอะไรดีอะเมนูอย่างงี้
แล้วก็หมู
หมูขอไอ้นั่นอะเมนู
เมนูคลาสสิกอ่ะ
คลาสสิกของคุณอะ ไม่รู้ว่าแม่ลงไปแล้วปลาตาเดียว
เฮ้ย นี่ปลาอะไรแม่
ปลาแปดเชีย
ปลาแปะเชีย
ปลาอะไรนะ
ใช่ใช่
แปะเชีย ไม่ทอดไปให้ใคร
ไม่หนูกินอ่ะ
อ๋อทอดให้เรากิน สบายแล้ววันนี้ ต้มยำแม่ต้มยำนะ โปะหมูอ่ะกุ้งแพ็คหมูอ่ะ
โปหมู
ยัดไส้หมูเหรอ
ใช่กุ้งยัดไส้หมู
กุ้งยักษ์ยัดไส้หมู
ใช่
ไม่เรียกเป็นเหรอ
อุ้ย มีอีกแล้ว
เอามีอีกแล้ว
ตายกินเล่น
มีอีกแล้วเหรอ ปูนี่กินเป็นขนมเลยเนี่ยอยู่เนี่ย
หน้านี้ไม่หาปูไข่ยาก
อ๋อเหรอ
มันก็มีนะแต่อันนี้แม่ไม่ได้ซื้อมาปู
โอ้โห
โอ้ยมันอันนี้คลุกข้าวราดน้ำปลาพริกจบ อันนี้พ่อเก็บไว้ให้นะจากทะเลนะ
อันนี้สดๆจากทะเลนะไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะบอกก่อนนะ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ครับ ม้าลายครับม้าลายทะเลฮะ
ไม่ใช่บ่ อเลี้ยงนะครับอันนี้ โหแล้วยิ่งไม่ใช่บ่อเลี้ยงนี่คือแม่งของ rare แบบ super rare เข้าอีกนะ
เออเขาว่าตัวใหญ่ๆมันจะเนื้อแข็งๆนะพ่อบอกนะ แต่ก็ไม่รู้สึกอะเพราะว่าชอบ
ไม่ขนามือหรอกไอ้เนี่ยเหมือนที่เราบอกนะว่าถ้าบ้านใครมีวัตถุดิบเฟี้ยวๆหรือว่า อะไรอยากพาไปเนี่ยพาไปเที่ยวพาไปกินอยาก present บ้านตัวเองหรือว่าแบบ
<laughs> อ่า
อะไรอะตามที่ตัวเองอยากได้อะรบกวนคอมเมนต์มานะครับ
อ่า
แล้วก็พาเราไปหน่อยพาเราไปเที่ยวไปดูไป present บ้านเกิด present อำเภอตัวเอง present บ้านตัวเอง
เนื้อเพราะบ้านตัวเองมันเข้าปากเลยพูดเข้าปากแน่นอ่น
สิ่งที่ตัวเอง ใช นะครับผมบ้านตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าบ้านตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะหมายถึงว่าอำเภอ
เป็นอำเภอมึงอยู่ในนั้นมีอะไรเด่น
เป็นของตัวเองได้หมดนะครับรอแม่ก็ทำไปเรื่อยๆดูว่ากับข้าวทำยังไง
นั่นเขาก็ทอดให้เราน่ะ
เอาเหรอ
หรือว่าเอาไปฝากแม่จะได้ไม่ต้องกินเอาไปฝากแม่อีฟดีกว่าแม่
อันนี้อะไรอ่ะ
ปลาอะไรนะ
ปลาแปะเชีย
ปลาแปะเชีย
อืม
มีแบบชื่อกลางไหมหรือว่ามันชื่อนี้เลย
เขาเรียกกัน ชื่อนี้นะ
เหรอ
ไม่ใช่เม็ดใช่ไหมแม่
จระเม็ดป่ะ
ไม่แปะเชียแปะเชีย
ไม่ใช่ครับ
มันคล้ายๆปลาจาเม็ดนะแม่แต่ไม่ใช่นะอุ้ย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยอันนี้ราดพริกอร่อยดิใช่ป่ะ
ใช่ใช่แม่ทำดีกว่า อย่าให้ผมทำเลย นี่อ่ะผมรอกินดีที่สุด
ชัวร์เลยเฮ้ย้
โอ
โหแล้วมันเหลืองกำลังดีว่ะ
กินได้ทั้งตัว อีกแล้ว
อุ้ย เฮ้ยหลบห่างหน่อยมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
แม่งยิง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  เอางี้เดี๋ยว
หรอ
ผมรอกุ้งเดียวตอนนี้ปลาสลิดและกุ้งนะครับเมื่อกี้ปลาสลิดที่เราซื้อมา
ลงแล้ว
ลงไปแล้วเรียบร้อย ชิวนะเท่ากับว่า ไม่มีอะไรมากนอกจาก หมูกระเทียมพริกไทยแล้วก็ยัดไส้เข้าไปในกุ้ง
ครับ ใต้ท้อง
ใต้ท้องกุ้งเหรอให้มันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ให้มันอยู่ด้วยกัน
เอางี้เดี๋ยวคุณรอถ่ายฟุตเลย
เออ
ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันไป
ไหนกุ้ง
โอ้กินอยู่แล้ว กินอยู่แล้ว
อ๋อผ่าท้องเหรอ
ผ่าท้อง
อืม เผ็ด
โอ้โหเนื้ออย่างนี้มันกินตายเลยนะ
ปืบ
นี่เป็นไง
มันขึ้นมาแม่งหอมเลยนะปลาสลิด
น้ำไง
มันก็จะอยู่แค่นี้
น้ำมันไม่ลงมือน้ำมัน
โอ้โหดู
อิ่ม
สุกยังครับเนี่ย
นี่ไงลากเข้าไปในตาดำนี่
อันนี้เป็นซากก็ไม่มีชีวิตนะครับไม่ได้ทรมานสัตว์
ไม่ได้ทำ
เอาช้อนมาไป ต้มทั้ง ปอกหรือต้มทั้งตัว พลิกไปพลิกมาก็โอเคแล้ว เออฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยข้างในกำลังฉ่ำนะ
ใช่
เนื้อไม่แห้งเพราะหมูสุกก็นี่
จ้ะ
สุกไหมแม่
เอาเลย
สุกแล้วเนี่ย
โอ้ยได้แล้วอ๋อ
ไม่แตกก็เนี่ย
เอานี่เอานี่ตักเลยคนเชื่อชีวิตจ้ะ
ถ้างั้นตอนนี้นะถ้าไม่อยากให้เนื้อกุ้งมันแข็งนะครับตอนนี้เราต้องโอ้โหมึงไปเก่งอาหารตอนไหนเนี่ย
สวยครับ
ผมจะบอกให้ว่า เห็นอย่างนี้เหมือนไม่ไหม้ใช่ไหม
แต่ข้างในจะฉ่ำพอดี
โอ้ข้างในแข็งปาก <laughs> คือตรงเนี้ย เราจะทำให้มันดูเกรียมๆเห็นป่ะจริงๆมันไม่ไหม้แต่ว่าเป็นแบบ
อ่า
ค
เทคนิคของเชฟ
ค่อนข้างจะเป็นแบบคาราเมลละ
ครับ
ผิวคาราเมลแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับ
อ่า
จะ ออกเหมือนจะไหม้
เขาเรียกว่า
ข้
charcoal เล็ก
างในเนี่ย จากที่ผมใช้ประสบการณ์จากตัวแรกเนี่ยที่ผมไม่ได้คุมไฟหรือว่าไม่ได้คุมเวลาเนี่ย
ๆครับ
อันนั้นอ่ะเนื้อกุ้งจะแข็งนิดหน่อยแต่เนี้ยเนื้อกุ้งจะพอดีไป
แม่กูดูน่ารำคาญไงเนี่ย
ดูเห็นป่ะ
อุ้ยอุ้ยไข่วะ
ดูครับดูครับ เดี๋ยวรอให้กล้องโฟกัสนิดหนึ่งครับตักมาเราดูครับ
อ่า
ข้างในจะมีไข่กุ้ง โอ้ยเหี้ย โอ้โห โอ้โหเหี้ยนี้แม่งสุดว่ะ
สุดว่ะ
นิดเดียวพอ
โอ้ยอันนี้เกินน้ำลายแล้ว โหสุดว่ะจาน
แล้วดูในกุ้งดูในกุ้งดูในกุ้ง โอ้โห
ปึ๊บ ถ้ากินจริงจังเดี๋ยวผมขออนุญาตจุ่มไม้หน่อยฮะอันนี้ผมเอาแอมเบียนมาฮะ
ได้ครับได้ครับ นึกว่าชอบกินหมูชอบกินไข่ด้วยเหรอ
ได้หมด
นึกว่าชอบกินแต่หมู
เอามาจุ่มน้ำจิ้มฮะ
อ่ะครับ กังเด้งเลยว่ะ
คลาสสิกเลยเมนูนี้ของบ้านผม
คลาสสิกมาก
เอาตัวที่คุณโป้ไว้ใหม่
ผมอยากจะรู้ว่าข้างในสุกหรือเปล่า <laughs> ถ่ายไปถ่ายไปเชิญถ่ายไป
เดี๋ยวผมช่วยล็อกหัวไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เป็นไปตามคาดนะครับ
ครับผม เฮ้ยผมว่าหมูเงี้ยกำลังดี
เห็นป่ะแล้วคุณดูเนื้อกุ้งที่ผมบอก
มีน้ำมันจะมีน้ำอยู่
เห็นป่ะ
แยกเลย
เออนี่ไง นี่ไง โอ้ยนี่แหละ
หุยนี่ถ้าใครเห็นเนื้อ
ใช่นี่
ไอ้เหี้ย
นี่แม่งตัวยักษ์เลยนะเนาะ
เนี่ย ถ้าคุณไม่สนใจเนื้อใช่ป่ะขาแม่งอร่อยมากเวลากุ้งทอดอ่ะเนี่ย
เอาเหรอ ขามันนะ เดี๋ยวผมขอเต็มทีนะ เริ่มแค่นี้พอ
ไม่ผมเอาของเด็ดให้คุณ มึงต้องได้กินอันนี้
จริงเหรอวะ
ไม่จิ้มก็หอม แม่งจะอร่อยแล้วมันหอมเว้ย นี่
เครื่องเทศจะรวมกันตรงนี้
อืม
อ๋อไอ้กุ้งเนี่ยหัวมันจะไม่ค่อยมีอะไรถูกป่ะ
อืม
ดูครับดูครับ มันเป็นเหมือนเมนูที่แบบไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้เหรอ
ใช่ เนี่ย แล้วเปลือกมันอร่อย
เออว่ะ ขามันอะ
ขาอร่อยหอม
แล้วกินเป็นแบบนี้ได้เลยอะแบบกับแก้มอะ
คางกุ้งอ่ะเขาเรียกว่าคางกุ้งทอดที่เรากินอ่ะแต่อันนี้แม่งมีเนื้อกว่าเพราะแม่งตัวใหญ่อ่ะ
เลยว่ะ ดูฮะ น้ำมันยังหยดอยู่เลยบ้าไม่ใช่น้ำมันนะเนี่ย
อืม
น้ำจากตาน้ำจากอะไรของมันเนี่ย พยายามโอ้โห ไอสัตว์ที่โต๊ะจีนลิงก็ชัด
หืม
โอ้โหเหี้ย ตักไปแม่งมันกรอบกรอบโอ้โหนะน้ำยังอยู่นะน้ำยังมานะ
ใช่ใช่
บอกก่อนนะ
ที่กูบอกมึงอะว่าขาอร่อยเชื่อยัง
เออขาแม่งอร่อยจริงว่ะขาไปขายังไม่ได้เลยเนี่ย
อืมตายแจกให้ไม่ได้
ตาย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 หนอ
เต็มคำ
ขอที่เดียวเลยนะ
ครับ
ข้าวนิดเดียวพอ
ออกอย่าง
สุดนะ
โอ้โห ฤดูการแกะ
ไปร่ำเรียนอะไรมาจากไหนวะเนี่ย
นี่มายากลชัดนะฟู้ดแมจิก
นี่ สรรหา
อย่างนี้นะ
อืม
เหมือนกินกับข้าวมันจะเสียได้ของว่ะ
ใช่ต้องเดี่ยวๆเลยยกตัวถ้วยน้ำจิ้มมาเลย
ราดนี่ เดี๋ยวให้มันไหลลงมาจากไอ้นี่นะ
อืม โอ้โหตาย
เป็นสัตว์ประหลาดที่อร่อยที่สุดในโลกนี้แล้ว
กุ้งอะไรก็อร่อยหมดนะล็อบสเตอร์ยิ่งอร่อย
เฮ้ยคุณก็เอาอันนี้ป่ะ เพราะว่าคุณตัวใหญ่สุดอะ
เฮ้ยโอ้โหยังไม่ได้งัดเลยนี่ตัวเนี้ย
ใช่ผมยังไม่งัดเลยเก็บไว้ให้คุณเลยเนี่ย
ผมจะมีวิธีกินของผม
อ๋อคุณมีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับต้องลอกทุกอย่างออกให้หมดนี่หัวกุ้งทะเลจะเป็นประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก
หัวมันคือหมูหรืออะไรอะ
มีหมูเข้าไปแทรกด้วยเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่เอ้ยมันว่ะ
ไม่ใช่ดิ มันดิโอ้โหเต็มเต็มเลยเฮียก้อนนี้ ไป คอเลสเตอรอลจ๋าผมมาแล้ว
มาแล้วจ้า
<laughs> มาแล้วจ้าคอเลสเตอรอล
ทิ้งไม่ได้คือขา
อ๋ออันนี้คือแบบไอ้นี่ของคุณเลยเนี่ย
อืม
โอ้โห อยากกินอย่างเงี้ยของบ้านเพื่อนๆบ้างว่ะ
อืม
เนอะ ดูเด้
โอ้โหค่อยๆลอกมานะผมไม่อยากให้มันเสียรูปทรงไง
เออว่ะเดี๋ยวแม่งเสียรูปคดีอะเด้ฮะ
ใช่
เดี๋ยวแม่งเสียรูปคดีอะเด้ ถ้าอย่างเงี้ย
โทรหาทนายไออีกแล้วไปเที่ยวกลางคืนเสียรูปพอดี
โอ้โห ไอ้เหี้ย ทนายไอแม่งตัวมันจะพาเสียรูปคดี
ใช่
<laughs> เอาคุณอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ยอย่างนี้เลยดิฮะ
เอาดีๆจริงเหรอ เฮ้ยเอาโอ้โห ไอ้เหี้ย มึงมีขากรรไกรปะเนี่ย <laughs> พี่โอนเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยไม่มีขากรรไกร สามารถฮุบเหยื่อได้ในระยะประชิด
ไอ้ผักปลาจะโดนะ
แล้วก็สามารถ นี่ครับก่อนเขาจะกินเหยื่อเขาต้อง รัดก่อนนะครับรัดเสร็จปุ๊บถ้ารัดไม่ได้ก็กลับบ้านก่อนนะครับแล้วค่อย DM กลับไปทีหลังว่าพี่ขอโทษทีที่
อืม
วู่วามในคืนนี้พี่จะไม่ทำอีก
เดี๋ยวไปรัดใหม่
เดี๋ยวไปรัดใหม่นะ <laughs> เดี๋ยวไปรัดใหม่ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปรัดใหม่เดี๋ยวพี่ DM กลับไป
เฮ้ยคุณยังไม่ได้ชิมต้มยำเลยนะ
พันนาคาเนี่ยพันนาคา
ได้ครับ
โอ้ยร้อน นี่ครับถ้วยจากอีเกียครับสวยแต่ร้อนนะครับ
ครับผม
ต้มยำโบราณ ดูครับ เนี่ยครับโอ้โหถึงว่าทำไมเขาหั่นมานะครับตามร้านจะแดกยังไงล่ะครับอย่างนี้ <laughs> ทั้งน้ำทั้งร้อน ได้รับการยอมรับโดยทั่วโลกนะครับว่าเป็นเอเลี่ยนหรือสัตว์
ดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์ที่อร่อยที่สุดในโลกชนิดหนึ่งนะครับผมถ้ากินไม่ได้จะคายทั้งช้อนเลยนะเนี่ย <laughs> ลองดูนะ
นี่
ไอ้เหี้ยกัดซะฟันหักเลย
หักเลยเหรอ
ใช้ฟันหลุดนะฟันหลุดฟันที่ผุครับแล้วก็
อ๋อ แล้วคุณต่อได้เลย
ไม่ผมไม่ได้ต่อผมเอาฟันที่หักอะทิ้งไปแล้วก็ผมทำสมาธิ5 วิเพื่อให้ประสานเซลล์อะเซลล์เนื้อมันอะ
อ๋อ
ในฟันกรามมันประสานกัน
เฮ้ยกินข้าวดีกว่าเทน
เมนูนี้ผมไม่มีข้อครหาคุณเลย
ครับ
แต่เมื่อกี้ครับที่เราซื้อมา แล้วดูเนื้อข้างในมันนะ ถ้าไม่ตัดเลยกลัวคลิปจะยาวไปนะฮะ ปลาสลิดไม่ต้องบางบ่อจริงวะ
แต่ที่อร่อยนี่คือตรงนี้
ใช่
อ่ะคุณเอาไป ต้องกินแบบคนเป็นอ่ะ
แล้วมันจะกรอบด้วยก้างที่มันกรอบตรงนี้
อืมใช่
นะจากความบางของผิวหนังมัน
ปลาสลิด อืม
และอย่างเนื้อตรงครีบมันตรงเนี้ยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โหแม่งหอมแบบหอมเนี่ยเนื้อตรงครีบมันตรงเนี้ย
ถ้าเป็นพ่อทอดเนี่ยคือกินทั้งคีบเลย
แต่มันต้องค่อนข้างจะใช้เวลา slow cook ของจริงอันเนี้ยฮะนะของอย่างสุดท้ายนะ
ใช่ ใช่ ครับ
ก่อนที่จะไปกินกัน โอ้โห เวลาโดนไฟ นั่นก็อีกเหมือนเดิมครับ
แกนกลางเหรอ
ท้องฮะท้องถึงหางนี่ส่วนนี้เลยแค่นี้เลยแล้วเอาอันนี้ไว้ให้พ่อแม่กินนะครับอร่อยเหมือนกันแต่ว่าอร่อยน้อยกว่า
เหมือนเดิม ครับ อันนี้ต้องกินกับข้าวต้ม
ใช่ครับอันนี้กินข้าวต้ม
เรากินอันนู้นดีกว่าอร่อย
แต่ผมชอบกินข้าวสวย ขอแค่ตัวเดียวครับข้าวสวยถ้วยหนึ่งอยู่จบ เฮ้ยปลาดุกตากแห้งที่อร่อยว่ะ
ไม่เคยซื้อกินเลยใช่ป่ะ
อร่อยมากผมติดมาก
ผมไม่เคยซื้อกินเลยนะอยู่บางบ่อแท้เนี่ย แต่มันเหมือนเขาเพิ่งมาทำนะ
ไม่นานนี้เองมั้งพี่
อืม อืม
ดีนะ
เฮ้ย เฮ้ยนึกถึงตอนย่างเลยอะย่างน่าอร่อยกว่าทอดว่ะ
อร่อย
เพราะมันหอมหนังมันหอม อืม
วันนี้ไม่มีอะไรมากครับเต็มไปด้วยความฟินนะครับไม่ต้องออกไปหา ร้านกินนะครับแต่ว่า นี่คือ
กลับมากินที่บ้าน
สุดยอดแห่งอาหารอีกอย่างหนึ่งผมบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะกินร้านไหนเชฟคนไหน
ชิล
อะไรก็แล้วแต่นะครับไม่สน แต่ว่ากับข้าวฝีมือแม่คุณนะครับไม่ใช่แม่ผมนะครับแม่คุณคุณทั้งหมดเนี่ยอร่อยสุด
ผมว่า the best สุดละ
The best สุดนะครับผมก็ยังไงก็ อย่าลืมครับใครมีกับข้าวบ้านที่อร่อยหรือว่าอยากพาไปกินอะไรนะครับที่ตัวเองกินประจำหรือ รู้สึกว่าอันเนี้ยพามาไม่ผิดหวังแน่นะครับฝากหน่อย
ชวนหน่อยฮะ
นะครับขอไปกินข้าวก่อนไปครับผมไปสวัสดีครับ
ครับ คำเดียวป่ะ
ได้อยู่
เหี้ยเกือบถ่ายไม่ทันทอดให้ทุกวันเนาะ คือคอหมู
นักแสดงสายไม่ต่อกินน้ำตาแดงไปหมดเลยเหี้ย สามที งับเข้าไปเลย
หน้าไม่ต้องเงย
สังคมก้มหน้า
โคตรฟินนะ